สวัสดีครับ ผมนายธันยพัต วรกิจจานุรักษ์ ระดับชั้นปวส 2 สาขาไฟฟ้าการควบคุมทางอุตสาหกรรมเลขที่ 8 ครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมานำเสนอการต่อวงจร และเขียนโปรแกรมเพื่อให้ไมโครคอนโทรลเลอร์แสดงค่าอุณหภูมิบนโปรแกรม LabVIEW นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะใช้โปรแกรมกันทั้งหมด 2 โปรแกรมนะครับ โดยจะมีโปรแกรม Arduino กับโปรแกรม LabVIEW นะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาดูทางด้านโปรแกรม Arduino นะครับ ผมก็จะเขียนโค้ดไว้ประมาณนี้ โค้ดผมก็จะเขียนเพื่อให้มันแสดงแค่ค่าองศา C อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ โค้ดมันก็จะออกมาประมาณนี้ แสดงแค่ค่าองศา C นะครับ แล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ โปรแกรม LabVIEW นะครับ เราก็จะมาทำการสร้างและต่อวงจรกันเลยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ให้เราทำการสร้าง while loop ก่อนนะครับ พอเราได้ while loop แล้วก็ตรงนี้นะครับ มุมขวาล่างให้เรากดคลิกขวาแล้วก็เลือก create control ก็จะได้ปุ่ม stop ออกมานะครับ ตัวต่อไปที่เราใช้ก็คือ timing เลือกไปที่ timing แล้วก็ time delay นะครับ ก็คือ ตัว timer ไว้สำหรับหน่วงเวลานะครับ ตั้งเวลาหน่วงเวลา แล้วก็คลิกขวาเลือก create control นะครับ ผมจะทำการย่อหน้าไอคอนมันลงนะก็ผมจะทำการคลิกขวาแล้วก็เลือก view as icon นะครับ มันก็จะย่อลงมาให้เล็กลงแบบนี้นะครับ ตัวต่อไปที่เราจะใช้นะครับ ให้เราคลิกขวาแล้วก็เลือกมาที่นี่นะครับ Instrument IO แล้วก็เลือกมาที่ Serial แล้วก็ Config Port นี่นะครับ พอได้ตัวมันออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการต่อแบบนี้เลยนะครับขั้วสีม่วงมาต่อที่ขอบนี่นะครับขั้ว Error out นี่นะครับ ก็มาต่อที่ขอบนี่เหมือนกันนะครับ แล้วขั้วต่อไปนะครับ ก็คือขั้วสีม่วงด้านมุมซ้ายบนนะครับ ให้เราทำการกดคลิกขวา แล้วก็เลือก Create Control นะครับ แบบนี้ ตัวต่อไปที่เราใช้นะครับ ก็ให้เรามาที่ Serial เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกมาที่ Bias Port นะครับ พอเราได้ตัวมันออกมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการต่อ ตามสีนี้เลยนะครับ สีม่วงเข้ากับสีม่วงตรงขอบนี่นะครับ สีเหลืองก็ต่อเข้ากับสีเหลืองนี่นะครับ ตัวต่อไปที่เราใช้นะครับก็คือ เลือกมาที่ Serial เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกมาที่นี่นะครับ ตัว Read นี่นะครับ แล้วก็ต่อเข้าหากันเลยนะครับขั้ว สีม่วงต่อเข้าหาสีม่วงขั้วสีเหลืองต่อเข้ากับ สีเหลือง ขั้วสีน้ำเงินนะครับ ก็มาต่อขั้วข้างล่างนี่นะครับ สีน้ำเงิน แบบนี้ แล้วก็ ทางฝั่งด้านขวาของตัว read นี่นะครับ ให้เลือกไปที่ขั้วสีม่วงนี่นะครับ แล้วก็นำมาต่อที่ขอบ while loop แบบนี้นะครับ ขั้วสีเหลืองก็เหมือนกันนะครับนำมาต่อ เมื่อต่อแบบนี้เสร็จแล้วครับ เราก็จะหยิบ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งออกมานะครับ ก็ให้เลือกไปที่ Instrument IO มาที่ Serial เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เลือกมาที่ตัวนี้นะครับ โค้ด นำออกมาวาง แล้วก็นำไปต่อได้เลยนะครับ ตามสีเหมือนกัน แบบนี้นะครับ เมื่อเราต่อเสร็จมาแล้วนะครับ ให้เรามาเลือก ดูที่ตัวนี้นะครับ ตัว read นี่นะครับ แล้วเราก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีอยู่2ขั้วนะครับ ก็คือมีขั้วสีชมพูที่มันเขียนว่า read buffer กับขั้ว สีน้ำเงินเขียนว่า return count นะครับ ให้เราเลือกมาที่ขั้วสีชมพูนะครับ read buffer นะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวา แล้วก็เลือกมาที่ create indicator นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อได้มาแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้ทำการ หยิบอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็ให้คลิกขวา แล้วก็เลือกไปที่ string นะครับ แล้วก็ scan from string แล้วก็นำออกมาวาง แล้วก็เลือกมาตรงที่นี่นะครับ ขั้วสีชมพูนำมาต่อกับตรงนี้เลย ทางด้านฝั่งซ้ายนี่นะครับ ส่วนขั้วสีชมพูด้านฝั่งขวานะครับ ก็นำมาต่อที่ขอบ while loop แบบนี้นะครับ ขั้วสีเหลืองก็เหมือนกันนะครับนำมาต่อแบบนี้เหมือนกัน แบบนี้นะครับ แล้วก็ ให้เรามาชี้ตรงนี้นะครับ มุมขวาล่างนี่นะครับขั้วสีส้มนี่นะครับ ที่มันเขียนว่า output 1 นะครับ ให้เราทำการกดคลิกขวา แล้วก็เลือก create indicator นะครับ เราก็จะได้ตัว output ออกมาแล้วนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วก็ให้เราทำการ ข้ามไปที่หน้า front panel นะครับ เราก็จะทำการจัด หน้านี่มันสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราจัดได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ คลิกขวานะครับ เลือก อุปกรณ์มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเราจะเลือกมาที่ numeric นะครับ แล้วก็ thermometer นะครับ เพื่อให้มันแสดงค่าแบบ thermometer ออกมาด้วยนะครับ เราก็นำออกมาวางเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้ว ให้เรากลับไปที่หน้า block diagram นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ตัวเทอร์โมมิเตอร์ นำขั้วมันนะครับ มาต่อเข้ากับตรงนี้เลยนะครับขั้ว output 1นี่นะครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการ ทดลองรันโปรแกรมเลยนะครับ ก็กลับมาที่หน้า Front Panel ผมก็จะเลือกตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น COM 4นะครับ แล้วก็ delay time ผมจะตั้งไว้ที่ 1 เมื่อเรา ตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการรันโปรแกรมเลยนะครับ ผมก็กดรันเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อผมรันโปรแกรมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ค่าองศา C นะครับ มันก็จะมาปรากฏที่ read buffer output 1 แล้วก็ที่ thermometer นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ ปกติมันอยู่ที่ประมาณ 33 องศานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนำไฟแช็กมาลนนะครับ แล้วเราจะดูการเปลี่ยนแปลงของมันนะครับ ก็ นี่นะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ องศามันก็จะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็น 50 แล้วนะครับ 60 แล้วนะครับ 70 แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ถึง 100 แล้วนะครับ เทอร์โมมิเตอร์นี่นะครับ ผมตั้งไว้แค่ 100 ก็ สุดแล้วนะครับ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ